สวัสดีครับร้านโชติรสรถไถมือสองนะครับ วันนี้จะพามาชม แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับ นี่ครับมาชมกันเลยครับ นี่ คันนี้เป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับมีถลอกบ้างตามการใช้งานนะครับ สีเดิมๆเลยครับ นี่ครับ มีเบาะ นี่ครับไม่มีผุครับ มี ที่ใส่กล่องเครื่องมือให้ด้วยครับ นี่ อันนี้ก็มีอะไหล่เบิกศูนย์ก็ เป็นเบาะครับ เบาะแล้วก็ตะแกรงข้างมาแบตเตอรี่ แล้วก็เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นครับ เป็นแบรนด์ของโอตานิ นี่ครับเดี๋ยวพามาชมผานหลังกันเลยนะครับ นี่ครับผานหลังเป็นผานหก ประมาณนี้ ก็ไปชมชุดท้ายกันเลยนะครับ ชุดท้ายก็ เลี่ยมๆเอี่ยมๆเป็นกาวเดิมของโรงงานเลยนะครับคันนี้ไม่เคยแกะไม่เคยรื้อตัดท่อนครับ นี่ครับ ประมาณนี้โดยรวมครับมาดูฝั่งนี้บ้างครับ นี่ครับรถแห้งๆคันนี้เป็นรถไร่นะครับ ไม่เคยลงนาครับ นี่ก็สติกเกอร์ก็ยังเดิมเลยนะครับ สติกเกอร์ติดรถมาครับ นี่ประมาณนี้ นะครับ ก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครับ นี่ประมาณนี้ ครับผม ยางใหม่ๆ เครื่องแห้งๆไม่เคยรื้อไม่เคยแกะน็อตนะครับน็อตยังหัวไม่หมุนครับ นี่ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นชุดคันนี้เป็นใบดันคานบนนะครับนี่ บอกไฮดรอลิกไม่มีรั่วครับไม่ซึมครับ ใช้งานได้ยาวๆครับคันนี้ได้ไปต่อเพราะว่าเราเก็บสภาพมาให้แล้วครับ นี่ครับรถคันนี้เก็บมาแล้วครับ นี่ครับมาดูแป๊บครับแป๊บยังเป็นสีซิงๆเลยนะครับ น็อตยังใหม่อยู่เลยครับนี่ นี่ครับดูแป๊บครับ นี่ ประมาณนี้ สีซิงๆครับ ใหม่ๆอยู่ครับ รถคันนี้ใช้งานมาน้อยครับมาดูเลขไมล์ชั่วโมงได้เลยนะครับ นี่ครับ นี้ใช้งานไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อย ชั่วโมงครับ นี่ครับประมาณนี้ ไมล์ขึ้นปกติครับ เดี๋ยวความร้อนขึ้นน้ำมันขึ้นครับ เดี๋ยวจะ ขับให้ชมกันนะครับ นี่ครับดูนะครับประมาณนี้ รอบความเร็วขึ้นนะครับ นี่ครับดูผ่านดูเลยครับสวยนะครับ ไฟเลี้ยวติดครบนะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็เอกสารเล่มทะเบียน ครบครับ ภาษีหกเก้าครับ
เดี๋ยวรอดูเล่มทะเบียนกันนะครับ
ครับผม
มาครับเล่มทะเบียน
เอกสารเล่มทะเบียนครับ
ภาษีเต็มหกเก้าครับพร้อมโอน
สองห้าหกเก้า ใช่ครับ
สนใจก็ ดูรถได้ที่ไหนสนใจ
สนใจก็ดูรถได้ที่ บ้านเขาสามยอดอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับ
เบอร์โทรติดต่อ
เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก แปด เจ็ด หนึ่ง ครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สาม สาม หก เก้า ศูนย์ ครับ นะครับรถคันนี้เก็บมาแล้วเลี่ยมๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้
ราคาราคา
ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ
สามแสนสามหมื่นห้าพันบาท
ราคานี้ได้ ดันหน้ากับผันหลังครับ
อ่าราคานี้ได้อุปกรณ์
ครับผม
หน้าหลังนะครับ
ใช่ครับอุปกรณ์หน้าหลังเลยครับ ได้ไปเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวครับคันนี้เราเก็บมาให้หมดแล้วครับ
เปลี่ยนถ่ายของเหลว
ภายนอก ได้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วครับ
ครบหมดแล้ว
เราเก็บมาให้แล้วครับสภาพเลี่ยมๆ เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวเลยครับ
ครับ อ่าครับตอนนี้
ใช่ครับผม
งัวก็มาใกล้แล้วครับเราเป็นธรรมชาติเรารีวิวแบบธรรมชาติของจริง
ครับผม นี่ครับ
ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ลองเข้ามาดูมาชมได้นะครับ หรือว่าลูกค้าทางไกลไม่สะดวก หรือว่าจะวิดีโอคอลดูได้นะครับผมวิดีโอคอลดูรถได้ทุกจุด เอกสารเล่มทะเบียนครบครับไม่ต้องกลัว
นี่ครับ
ของเราขายจริงส่งจริงครับเรามีบริการจัดส่งนะครับเราส่งเอง ถ้าเราไม่สะดวกส่งเราก็อาจจะจ้างรถขนส่งนะครับแต่ส่วนมากเราจะส่งเองนะครับรถ เราจะไปอธิบายต่อหน้าลูกค้าเลยครับ ให้ลูกค้าเข้าใจอีกทีหนึ่งครับ
ใช่ครับ ครับผม
ก็ฝากติดตามร้านเล็กๆนะครับผมโชติรถรถไถมือสองจี๊ดจ๊าดรถจ๊าบ เดี๋ยวเราจะมีรถสวยๆนำเข้ามาเสนออีกครับ ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ